สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ใกล้จะตะวันตกดินแล้วค่ะ เป้ก็เลยพาเพื่อนๆนะ มาเที่ยวชมแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งนะคะ ของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เห็นเส้นทางเนี่ย เป้ก็เดาว่าเพื่อนๆน่าจะรู้เนาะว่าเป้กำลังจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูเส้นทางเข้าแลนด์มาร์คที่นี่ไปพร้อมๆกับเป้นะคะค่ะทุกคนค่ะ เป้พามาที่แลนด์มาร์คของทาง เอ่อ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ คือพาสานค่ะ นี่เป็นสถาปัตยกรรมนะคะที่ตั้งอยู่ อ่า ระหว่างแม่น้ำสองสายเนาะ คือแม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่านนะคะ ที่เขาจะมารวมกันที่นี่ค่ะ เขาก็เลยมีสถาปัตยกรรมนี้ค่ะ ที่เรียกว่าพาสานนะคะ เป็นรูปแบบที่สวยมากเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนาะชื่อพาสานมีที่มาจากคำว่าผสานค่ะ เป็นอาคารลักษณะทรงโค้งตั้งอยู่บนพื้นที่ของแหลมเกาะยอนะคะ พื้นที่ประมาณ สาม ไร่ค่ะ ออกแบบให้มีลักษณะเหมือนการเป็นการผสานของแม่น้ำสายหลักสี่สายนะคะ มาผสานกันเป็นสองสาย และก็รวมเป็นหนึ่งเดียวคือแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะบริเวณนี้นะคะ นักท่องเที่ยวสามารถชมความงามของสถาปัตยกรรม รวมถึงเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ชมวิว โดยเฉพาะวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยมากๆค่ะค่ะ ประชาชนนะคะ อ่า หรือว่าคนในท้องถิ่นจะมาเที่ยวชมพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ค่ะ นี่ลักษณะของอาคารนะคะ จะเป็นอาคาร เอ่อ ทรงโค้ง มีทางขึ้นไปด้านบนด้วยนะ ให้เดินและด้านล่างอะค่ะ ก็จะเป็นโค้งเคิร์ฟอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนสะพานเชื่อมระหว่างแม่น้ำสองสายที่เห็นทางด้านซ้ายมือนะคะ และก็ขวามือฝั่งนู้น เป็นแม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่านที่จะรวมกันไปเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะ เราจะมองเห็นชัดเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นสายน้ำสองสายมาบรรจบกันค่ะ
เดี๋ยวเป้พาเพื่อนๆขึ้นไปชมด้านบนก่อนนะคะ
นะคะ เป็นบันไดทางขึ้นค่ะ ขึ้นไปได้เลย ขึ้นไปชมพื้นที่ด้านบนได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว ที่หนึ่ง มีขึ้นไปได้ถึงสามชั้นเลยนะคะ ชั้นที่สอง ก็จะเป็นจุดชมวิว ตรงนี้ค่ะ สถาปัตยกรรมนะคะ แบบเป็นที่น่าตื่นตาทีเดียว ทุกคนก็มาที่นครสวรรค์นี่นะคะ ก็ต้องมาเยี่ยมชมพาสานกันทุกแทบจะทุกคนเลย นะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมความงามของพระอาทิตย์ด้วยกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะเป้ก็มานั่ง อ่ารอชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ มุมนี้จะเป็นแบบเหมือนขั้นบันไดเนาะตรง ปากแม่น้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเป้ก็จะรอพระอาทิตย์ตกดินเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ
จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงาม ที่สุดแห่งหนึ่งนะคะ ที่นครสวรรค์แห่งนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะเป้ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆให้มาเที่ยวที่นี่มาชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามที่พาสานแห่งนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ